สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย มันคือเก่าครับมัน เลาะหาผึ้ง นี่เขามาเขียดเหล่าครับ ออกมาตีซีอยู่นะครับ กำลังเหาะกำลังกระจายกันออกครับวันนี้มาสิบคนคือเขาครับ เบิ่งความหกของมัน สวัสดีนี่เด้อพี่น้องเด้อเขาสิเพาะบ่มัน วันเกือบบ่เพาะ ครับ ไปเบิ่งครับเป็นเพาะที่ท้ายท้ายให้เบิ่ง เพาะไปเพาะกันที่นั่นครับ
บักชนเผานั่น
นี่แหละครับพี่น้องครั้งแรกพอแล้วครับ นางมาเพิ่งเติบ นะครับ เห็นทางมาทางมันใหญ่ครับน้อยทางนี่ แล้วผมจะขึ้นครับวันนี้
กินหลายอยู่กินหลาย
ที่ที่ พูดไปขึ้นเครือใหญ่ครับ
เจ้าคุณ
เออ
แมน
เอามันจะง่ายจังได้พัก
ไปมาแต่ฝุ่นบ่
อย่าไปอยู่กุ๊ก
เออ
ขึ้นไปกระแตก็ได้
มาแต่ผลน่าไตยัง
มันจะไกลเนี่ย
คือกกอันขี้แห่ทางจังไตเขามา
แต่คือว่ามันบ่หอดทางหอดของแง่หรอก
ขึ้นเสื้อทุ่มเสื้อมันก็ตีนเสื้อ
เออขึ้นรถ
หัวมันตัน
บ่ถือตัวบ่ได้ยากปานใดเด้
เอาลูกมันไหน
มันมีแม่มีลูกกัน
เออ
ยาม
แต่ไปโตไก่ตัวบ่ได้ไปไก่
โอ้ย
ฝักบัดสองตัว
คุบได้แล้วคุณแข่งคุบ
แม่เก่าๆจริง
กำลังได้ สี่ตัวกำลังออกมาสี่ตัว
บ่คือ
แต่ปลาหัน ฝุ่นนะบ่
โอ้ยเอาเอาเมื่อเบิดน่ะ เอาสองไปแหลกสี่
ไอ้จอยได้เห็ดบัตร
สองตัวไปแหลกสี่ตัวเว้ย
นี่นะมันตัวเวทีตัว
เอาตัว
ไปเดินไปต้องกด
เนี่ยมันนะ
เอา
มันมาหากัน
แสดงว่ามันหมอกไข่
เนี่ยไรว่าครบถึงแค่
เฮ็ดมันแลนมาหา
ลูกมันในผักนี่แหละ
เอาตัวมาที่ไหนก็บ่เห็นมัน
ดีเนี่ย มันคุบแนวนี่ ตั้งขึ้นไม่ที่จังสิ
จีบก่อยนี่
อือ
ก่อยให้ มันถึงต้นมายุบ
มาดิ โอ้
ห้องลูกมัน
มันดุไก่เหาะ
บอกนั่นที่หามันก็ได้ไอ้ที่เออ นี่ครับกระดังขึ้นกระดังไงโอ้ย
ที่ปลดคุบ
อืม คุบปฏิครับตุกไม่ว่าไง
คุบเป็นจังไดคุบนี่เหรอเจ็บ
อ่า ตุกไม่ นั่งที่นี่อยู่โอ้ย มึงอารมณ์เลย กูที่เรื่องอะไร
ตั้งแต่บักนั้นมันแสดงมันแหงบ่ได้บอกอิหยังตัวมันก็ยัง คนติดตามมันบักหลายเลย
ไอ้เมืองลาวเห็นบ่ทายยังไปทายบางคนทมดินมึงเบิ่งอยู่ฝั่ง
ไอ้อีสาวสิบแปด
เออ <laughs> ทายตรงเดียวน้องก็ได้อยู่หยอดที่ทุกมันบ่ดีเลย
เอา
เขาผู้สาวเนาะ
เออวุฒิก็อิดมันนั่นทมดินมันนี่ไปซื้อเสาปูนมาไปซื้อ โลกเท่านั้นละโลกแต่ละ
กูถ่ายอะไรสิ
เบิ่งมันเบิ่ง
สาวเราสิบแปด
มันงามซื่อๆเลย
เออเบิ่งดินเบิ่งอยู่ที่นะ
ฮะ
อีมิโตนี่อีมิโตก็ไปห่างแหวกับแม่
คน มันกันแล้ว
อ่าอีมิโตน่ะ
สู่กัน
มันก็ได้
ไม่ไหนง่าย
เนาะ
เป็นคนก็ได้เงิน
ถึงได้
โว้ย
มือกูสิมาให้เลย
ว่าจะกดขึ้นไปออกมาแพ้ดอก
ตายฟ้าลาวคือกัน
บ่จะเบิ่งแต่ได้เบิ่ง
เออมันก็
ย่ำ
พวกชนเผ่านี่นะ
ย่ำสื่อไปตู้มันก็สื่อไปตู้มาลาดกินนั่นนะ
ชนเผ่าพวก เออของกระเบื้องร้ายอีอยู่
ตายฟ้าลาว
อีพวกพวกผู้สาวไปห่างแหวไก่แหวอันใส่แหวนก
เออกับอีอีไหนๆขาวๆหั่นอันนี้มันไปกับผัวมันหรอกอยู่นั่น
อืม
มันครับคืออีมิโต
เปิดส่องมันอะไร
ไปกับแม่มัน
ส่องไปเฮ็ดหยังในจังหวะ
แต่บางงามครับผมมันอีฝนหวาน
แจงหยัง
ใช่ได้ลงไปไหน
อีฝนคนดอยนี่
งามบ่อยาก
ห่วยมันเป็นของมันเสือ
มันจะเบิด
สายจีนเนาะ
งามบ่อยาก
จะได้ตกใหม่เลยมัน
โอ้ย
งามเป็นน้ำเบิ่งนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาให้เบิ่งหน่อย
เอามึงเบิ่งอยู่นี่จ้า
เบิ่งอันนี้ก็ได้ตัว
โอ้ยบ่มีเน็ตหรอกของกู
เอา
โอ้บ่มีสัญญาณ
เขายังเปิดเสียงไกลหน่อยเธออยู่หั่นน่ะเปิดใน YouTube
บอก ของตัวมันหลายตัวเนาะ โอ้หลายอัน ที่
ที่น้อยที่ละ
มันหลายตัว
อีฝนบ่ครับงาม
โอ้ยคนคนดอยขาวสูงใหญ่
เขาบอกเขาคนเหนือเว้ย
อ้าวได้ คน พอพอมันเป็นจีน
ห่วยคือมันจริงเหรอ
อ่าพอมันเป็นจีนแม่เป็น
เหมือนกัน
โม่ง
เบิ่งคูบเลยเด้อคูบทุกบทติดเลย
โอ้ควันคุมถูกเลย
เอ้าเหยียบพอดได้บ่หำโอ้เหยียบพอดจูดได้หมอนี่แห่งหาย
เอามือคือดีกันแล้วยังมันตอดมือนอกกัน
อุ้ย โอ้ยหมดครับมันก็ได้ควนที่มันมันแตกออกที่ด้านโอ้ย กินว่ามึงเนี่ย ทางว่าผู้นี้วัดขามัน
มาหาคนเลยมาคุกก็ได้
จ่าย เฮ็ดหมอดแน่จ้าตัวเข้าบ่หมอด
คือหมดได้เลย
กินไปยังไง
เด้
มาให้คนเดียวแล้ว
เตรียมผูกคุกผูกทั้งจาตัวไป
เออมันอย่างเฮ็ดให้วัดเฮา
เข้าสิเท้าเสื้อกูเนี่ย
ที่ที่ไผเฮ็ดให้มันเฮานี่
แม่นไม่ใช่
ต้องฝึกลูกฝึกหลานออกแต่ว่าให้มันบายกันหน่อย
ห่างก็ห่างก็ห่าง
เบิ่งหะ
โอ้ยก็เฒ่าแล้ว
ห่างบ่ห่าง
เดือนตัวนะหาเลยตาย
โอ้ยหอดตีนมึงย่างกายสิ
ร่างกาย
หายไปหมด
โอ้ย ว่าแล้วแม่หายไปของหวาน
คุณมาหาเขากันนะ
แค่ขาดโอ้อันนี้ข้างหายโอ้อันนี้
คนแก่
มันแค่
พ่อก็บ่ได้เอิ้นเขาของเก่าแล้วเขาเต็มอยู่เถียงอยู่
ห่างมีสามเสือที่
ก็ซ้อม
เหลือจะมีน่ะ
นี่หนาที่จ่าหัวหนา
บ่เห็นเลยสิมันมืดหลาย
คือไปใกล้ๆนะ
โอ้ยน้ำฝนมันเลยดีเลย
ที่ที่มาอยู่น้ำ
ก็ถ่ายไว้น้ำฝนเลย
เมื่อตึบ
เออยังอยู่หำยังอยู่ เอาออกเอาเอาหน้ากากออกหำมันบ่ตอดเอาหน้ากากออก เฮ้ยมันจะเห็นหงครับ บอกมันตัว อืมอืมโอ้ย
ตอนตอนสี่ตอน
ไอ้ยักษ์ท่าน ฟาดเท่าเดียวมาหามันยังไง
อันนี้หน่อยโตขึ้นได้หรอ ถ้าตอนชี้โมไปตะเบิงบ่เอาเดี๋ยว
เออเออพี่ไปพี่ใส่พี่ครับ
ครับพี่น้องลงมาหอดแล้วพี่น้อง
หอดเว้ย
หอดแล้วครับหอดแล้ว นี่ครับ ข้างไหนหน่อยครับ
เข้าไปห้างหน่อย
อาจารย์จ้าเชือกข้าสิเกี่ยว
อาจารย์
ใส่ถุงครับบัดนี้
เออพ่อนะ
ในตอนขั้นตอนเราใส่ถุง
ข้าสิเกี่ยว
นี่ครับขั้นตอนใส่ถุง
มันบ่แม่นจ้า
ฮะ
มันบ่แม่นอยู่บ่
เออคือกัน
ได้กูก็หลายกูก็บ่เห็นหุงซ้ำกันจังมึง
พี่พี่โอ้นะนะพี่ละ
ตอนสองเลย ต้องบ่
โอ้
นะครับ
สองอยากขึ้น
เอฟพีเอฟพี
เฮ็ดจังไดคนเว้ยคนบ่เห็นหุงจักสิดึงจังได
โอ้ยบ่ได้ ยองจ้ายองเออคือ นั่นน่ะ
กำลังใส่ถุงพี่น้องกำลังใส่ถุง
ร่างใจสูงพี่น้องเอ้ย
ห้างแรกครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
มาเลยคน
มันมันไอ้ทุยทุย
มาเลยคนมาสิบคนมามัน
เอายองไงเนี่ย
ครับ
โอ้
หาเก้าแล้วครับน่านเสือเขียวเก้าครับนี่
บ่เห็นหง นี่คือผู้เฒ่าครับตัวกระดาน
มันบ่เห็นนี่ใจ
เสียเสือ
นี่ครับเพื่อนนี่เถากับผู้นี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งผิดได้นี่เพื่อนนี่หัวขาวซื้อครับนี่
นั่นล่ะนั่นคือ โอ้ยหัวเขาอยู่สิ
นี่เพื่อนนี่เถากว่าครับผมบอกก่อน
เขาได้แถวเขาได้แถว
ต่อตอดหลาย
ต่อต่อโอ้เพิ่งต่อได้ว่าซั่น
หัวจุดงอ
มุดขั้นในลายแม่มันสิ
เขาจะงอกไป
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี
เรื่องกับน้ำมันมีหลายปันได
เบิ่ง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 พี่น้อง ลูกมันก็ไม่ใช่ลูกกระแกดอกพี่น้อง
เจ๊เอาครับ
ผมเขียวไว้แล้วเขียวไว้เนี่ย
มันได้ขึ้นไปแล้วครับมันได้ไล่มันออกเลย
อิติ
พี่ตาเมียมันเลย
เอาออกเอาออกอย่าไปปาตรง
โอ้ยกูคือพิษนี่นะฮัมเว้ย
อ่ะจ้าเอา ก่อยอยู่ว่าจ้ะ
บ่บ่บ่
โอ้ด่างแก่ไปยังแก่ให้แก่
อ่ะ
บ่มี เอฟ ซี สิกินน้ำดอก
มีผู้กินวะ เอาปัญหามี
ครับ
ปลาปลาทิพย์ตัวนี้
ผู้อยากก่อย
นะครับ ผมมาในน้ำไม่แค่นี้นะครับถ้าขวดสองขวด
ครับครับ
ครับไปเบิ่งห้านะ
ไปข้างหน้าพี่น้องพี่น้อง
นี่ผมไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะหนาผมจะขึ้นมาเลย
โอ้มันผมมันขึ้นเด้อ
นี่ครับมาเลย
โอ้ย
นี่
กูบ่ขึ้นนะมึงมึงเอาหำเลย
นี่ครับ ครับไปเบิ่งไปเบิ่งต่อฉันไปเบิ่งอยู่เฮือน นี่รองครั้งที่สอง ครั้งที่สองครับ นี่ แต่หัวหน้าครับ
เอาลงหมดบ่
เอาตรง
สูบก็ได้ครับ สูบเป็นแก่
เอฟ ซี ไทยอย่างเดียว
ครับ มาเบิ่งหน้าตาผู้ใหญ่ครับครับ แกนนำครับ ครับ
บอกว่าแกนน้ำดัง พวกมันมักคุยคนป่าอย่างนี้
ครับแถวหนาคนนะครับนี่ นี่ก็ล้อมแกนนำครับนี่ ก็ขึ้นไปจะบอกก็จะบอกว่านี่เอาอีกเดียวคน แปลว่าอะไรดีเด้อนะแปลว่าคอยขึ้นเครื่องนะ นี่ครับ ห้องที่สองครับไปไปเบิ้ง
เอาคุณพวกที่
ห้างอื่นครับนี่ครับเบิ้งอยู่บ้าน
ปีตรงไหน
จังหมันประมาณครับ ไปต่อครับ นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับบัตรนี่ในเวลาแล้วครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ
มาแล้ว เอฟ ซี มาแล้ว
ทีมเก่าเก่าแล้วครับนี่ นี่ครับทีมเก่าเก่าแล้วครับ
นันดา
ครับคนขึ้นเมื่อเก่าแล้วครับพระเอกเข้านี่
รับอาจารย์เลย
ห้างที่สองครับวันนี้เดี๋ยวสองห้าง บ่ไรครับวันนี้ถือว่า ถือว่าขาดทุนครับวันนี้บ่ไรครับ ครับคนแรกมาแล้วครับ สิบสองไหนบ่ครับลูกพี่
สามร้อยบาทสามร้อย
เพิ่นว่าสิบสองบ่ได้เด้อ
แรงขัดต่ำ
สิบเอ็ดได้บ่
สิบสองก็ยังวะ
สิบสิบ
สิบนะหน่อยลงอ่ะเนี่ยเอา
สิบก็ได้เออค่าแรงขัดต่ำอยู่
คนละขวดก็เอา
เพื่อนขวดเอา วันละสามร้อย
นี่ส่งขวดบ่ได้แล้ว
หายไปอาย
ถ้าได้กรรมกร
ย้อนกูเมียกูหายกูย้อนมึงนี่เด้อ เพราะแต่เขาหายกูมึง
นี่ครับ
ไอ้หมกซีไปเบือนอยู่เครือยันเมื่อย
ขวดแรกครับขวดแรก รุ่นเท่ากันครับพี่ชายใช้ขวด
ซ่อมไม่นะ
จอยอยู่บ่
มันเจาะโอ้ยมันจอย
ครับขวดแรกผ่านไปมากขนาด
วิจินตนาการนะ
เที่ยวนี่
ฟังบอกแล้วว่ามือว่าเนี่ย จะเจอเหลืองว่าท่านแม่แม่บอกชอบนะมัน
นี่ครับขวดแรกผมเลี้ยงเองมานี่
ตะกี้กระซ่าแต่ว่ามันจุกกุ้งไม่ตาย มันก็มาซึม
ที่ไหนที่ไหนไหนเข้าไป
ขวดสองมาแล้วครับ
โอ้ยทางยา
ครั้งไปคุกตัว บ่เห็นหลายปีเลยส่วงนึงครับ ที่ว่านั่น
มาก็มาเห็นอีกแล้วนี่
เด็กน้อยเด็กน้อยอ่ะ มันอาบน้ำ
เออว่าเออว่า
บ้านในกูไม่โกกมัน
โอ้ยนั่นเขา
ขวดสามครับพี่น้องขวดที่ขวดที่สามครับ
เออ
ขวดที่สาม
ที่จ่า
ขวดที่สามครับ ไปได้คนครับไปสิบคนนึกก่อนมันเบิ่งครับ
น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาสิบ่ให้มาเลย
เบิ่งหน้าตาได้อพี่น้องเด้อแต่ละคนหน้าตาแนวนี้แหละ
เห็นว่าน้ำอายแล้ว
สายโหดครับพี่น้องช่วงนี้
เรื่องมียังดำๆอยู่นะ
กูนั่งที่กับสิพิษอีกอ่ะ เอ้ย
เดี๋ยวไหวนี่เดี๋ยวจะออก
ตัวไหนวะ
ขึ้นเนาะคือบ่ทันขึ้น
บ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขาข้ออันนี้
ขวดที่สี่เข้ามาแล้วครับ ขวดที่สี่เข้ามาแล้วครับขึ้นมาแล้วบ่
บ่เอาตั้งไว้แล้ว
ที่สามเด้อ
ตัวที่สามเดี๋ยว
จะพอไหวว่าท่านมันยากเกลือ
มันมีเลย บอกอย่าไปจง เออ อย่าไปจง บ้านนั้นบ้าน
อยู่ไสพ่ออยู่ไส
เด้อว่ะ
ว่าจะไปเต้านกเป็ดอยู่
ไปก็สิไปยังเศร้าเมื่อยวางเบียดจังไป
ขวดที่ห้าครับ
เป็นยังไงจาน
เออ
น้ำเพียงนี่เนาะมันประเด็น
นกเป็ดนะมันมันได้สี่สิบตัวเดียวบ่
บ่เกี่ยวกับน้ำเลย
เอามาแจกก็ได้ผลแจกของหน้าเขาคนละสองตัวแจกพ่อเฒ่าเจ้าสองตัว ยังมาให้พวกได้เงินอีกอยู่บ้านอีกอยู่
น้ำมันกวางร้ายกับกลางบ่อยาก
หาแม่ขวัญขวัญไปมันอะไรบ่ร้ายนกเป็ด
กว้างอยู่บ่แต่ว่า
ไปมันได้สี่สิบกว่ามัน
เพราะว่ามัน
สองขวดที่ห้าครับวันนี้ครับ
ไอ้หก
บ่ไปก็จะบ่กล้า
นี่ครับขวดที่หก
เออว่าก็คือมอง อย่างเขากล้านี่หมด
ทำไมเป็นหยัง กูสิให้มันสิซื้อนี่ล่ะบ่ชอบ
ขวดที่หกพันไปผมให้เบิ่งนะครับ
พันสอง
นี่ครับ ครับขวดที่หกน้ำผึ้งข้อมือนี่ หกขวดแล้วก็ผมผกผมหายมันสี
หาบ่เก่งหรอกจานหาแต่
ลูกประมาณเลยครึ่งแล้วครับเหลือหกขวด
ฟังไปยังไงบอกว่า
สิบเอ็ดครับ
พูดจอย
สิบเอ็ดกับสิบขวดนี่บ่หลายครับ
ไม่อัน
เมื่อยครับมัน
อันน้าไปพูดของเขาขอไปนี่ละ
เออ
มาตั้งแต่บ่ายมาแล้วครับย่าง
เกี่ยวท้องที่เรา
เมาไปตาย
อ๋อว่าไม่อะไร
เมาไปตายว่า ผู้ไปถ่า แต่หมอหาที่ผู้เดียว
เราคนที่มัน
เนี่ยไม่ได้ย้อนมาแตกเลยครับ สองสี่ เจ็ดครับเจ็ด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  ขวดที่แปดครับ นี่ครับขวดที่แปด
ฮะ
ไปไกลปานใดหรอ
นี่
ยังแต่พระลานหิน
ถือว่าไกลอยู่เลยมัน
ฮะ
แต่ว่าสมมุติเมื่อยสมมุติว่าเมื่อวานนี่เมื่อยอีหลี
โอ้ย
เมื่อวานนี่โอ้เมื่อยว่ะ
มื้อนี้กูกินข้าวได้
ครับขวดที่แปดครับ คือครั้งที่ถ่ายแห้งเมื่อยลงว่ะ ของคนเบิดแล้วเนาะกำลังบ่มีเลย
โอ้มันไปเกิดตัวแน่ตายแล้วเนาะ
บอกบอกว่าผม
เขาบอก
ที่อยู่แล้วเนาะ
นี่ครับขวดต่อไป
เออผู้ใดสบายก็
นับก็บ่ได้ว่าอยากว่าหาอยากหาก็บ่ว่าเด้
ขวดที่เก้าครับ
บ่ได้ว่าก็ว่าหัน โอ้จังได๋ล่ะ
คัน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 บ่อยากย่างเนี่ย
คือนะครับตัวอะไรอยู่
บ่อยากให้มันเสียหายในส่วนที่ที่เฮาได้ไปนี่ล่ะ
เอามือเสียกระเป๋าเปียมาอยู่
หาก็เพื่อจะได้
ครับขวดที่เก้าครับนี่ครับ ร่องแกนนำครับ แกนนำเฮานอนเนาะครับบ่ไหว
แกนแกนแกนน้ำหม้อมันน้ำแดงแกนแกนหม้อมันน้ำหม้อน้ำแดง
นะครับแกนนำเฮา
หม้อน้ำแดง
นะครับแกนนำเฮา สรุปเลยครับแกนนำเฮา
เขาก็อ่าไปป่าจะนอนนักเขาเขียนไว้ เดี๋ยวตื่นมาแล้วสิ แล้วก็เขียนต่อ
ขวดที่สิบครับบัตรนี่เขามาแล้ว
หมายถึงว่า
นี่ครับสุดท้ายแล้วครับบัตรนี่
เออ
นั่นขวดที่สิบอันนี้ สิบเอ็ดขวด
โอ้ดีใจ
อืมไหนดอก
เอาสิบขวดก็พอยังว่าคนสิบคน
ก็ได้สามร้อยกว่าบาทจะดอกค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ห้าสิบจุดดอกอย่างหน่อย
แสดงว่าห้าง บ่มีลูกอืมน้ำร้ายเติบพี่สัน
หลายตัวอยู่
มันแปดนี่แหละ
จน
ว่าแปดกับเก้านี่แหละ
ขึ้นขวามาแล้วมันดึงลงจังซี่
อืม
จอเครื่อง
นะ
ยังไม่
นี่ครับ
ว่า แล้วว่าโอ้
ก็สีเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆครับนี่เห็นไหม สิบเอ็ดขวด
แต่ว่าน้ำมันมี
สิบสองขวดใส่ครับภาษาผมผม
น้ำแตกแล้ว
นี่ครับผมผมไฮขวดแนวนี่แหละครับ ขวดแก้วครับบ่ได้ขวดพลาสติก
นายอ่อน
ออกกันในถ้วยมันสีลำเอียงเกินไป ลูกค้าสิ ว่าคนนี้ขึ้นหน่อยคนนี้ขึ้นร้ายมันจะว่าอีก ให้เสมอภาค
ไปอีกพี่น้องมีไปอีกน้อยนึง
นั่น
มีเพื่ออีกน้อยนึง
นั่นนี่เพิ่งน้อยหนึ่งครับ
เพื่ออื่นเพื่ออื่น
เพิ่มมาอื่นอีกครับ
อ่ามีมีต่ออยู่มีต่ออยู่เพราะมันล้นขวด มีต่ออีกพี่น้อง
พอได้พอใจก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ
จะไหนกันจะติดตามก็กดกดไอ้กดแซ่กดบักกระโลง
นะครับ
นี่เนี่ยกดกดบักกระโลง
มากครับครับ
มันยังรังแห้ง
นี่นะครับซ้ำพระเอกก็ได้ครับ ผมสิสรุปให้เบิ่งครับ
มันต้องทายตอนถึงตอนลูกขวน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับวันนี้ถือว่า อยู่โตครับบ่ได้กำไรบ่ขาดทุน ค่าแรงขั้นต่ำครับวันนี้ คนละสามสี่ร้อยค่าแรงขั้นต่ำ
ฮะ
โอ้โหไปก็
ครับ ที่เหลือครับได้ซ้ำนี่แล้วครับ
มันก็สู้มาได้ไกลหำ
โอ้ยกู
ไปซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องมานี่มาหนาพอกันไหม ครับสวัสดีครับ